ครับนายกรัฐมนตรีนะครับก็ได้กล่าวถึงนายเทียนฉายกิรนันท์นะครับที่ได้รับมติเลือกเป็นประธานสปช.ว่าเป็นบุคคลที่มีความรู้ความสามารถขณะเดียวกันนะครับก็ไม่กังวลหากนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีจะเดินทางไปพบพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.นะครับได้ให้สัมภาษณ์ภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีถึงกรณีที่สภาปฏิรูปแห่งชาติมีมติเลือกนายเทียนฉายกีรนันท์เป็นประธานสปช.ว่าเป็นบุคคลที่ดีและมีความรู้ความสามารถทางนี้ยังย้ำว่าไม่ได้ก้าวล่วงการเลือกประธานสปช.แต่อย่างใดส่วนในเรื่องการถอดถอนผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนั้นยืนยันว่าไม่ได้มีการสั่งการใดๆและไม่ได้ตั้งเป้าบุคคลใดโดยให้เป็นเรื่องของข้อกฎหมายที่จะพิจารณากันต่อไปขณะเดียวกันนะครับพลเอกประยุทธ์กล่าวว่านางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีได้มีการขออนุญาตเดินทางไปประเทศญี่ปุ่นแล้วส่วนกระแสข่าวที่นางสาวยิ่งลักษณ์รวมถึงอดีตสสพรรคเพื่อไทยบางส่วนจะเดินทางไปพบพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีนั้นไม่มีปัญหาและไม่รู้สึกหวั่นไหวครับพร้อมกันนี้นายกรัฐมนตรียังระบุว่าขณะนี้ยังมีคลื่นใต้น้ำและยังมีความเป็นห่วงสถานการณ์อยู่แต่มีมาตรการรับมือไว้แล้วทางนี้ส่วนตัวจะใช้การทำความดีและตั้งใจทำงานเพื่อประชาชนอย่างไรก็ตามมองว่าหากมีบุคคลออกมาเคลื่อนไหวสร้างความวุ่นวายต่อจากนี้นะครับก็จะเป็นอันตรายแก่ตัวเอง ส่วนผลการประชุมคณะรัฐมนตรีที่น่าสนใจในวันนี้นะครับพลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิดรองโฆษกสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับก็แถลงว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้อนุมัติเงินอุดหนุนช่วยเกษตรกรผู้ปลูกยางพารา หนึ่งพัน บาทต่อไร่นะครับวงเงินไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อไร่พร้อมทั้งมาตรการในการดึงราคายางพาราให้ปรับตัวสูงขึ้นตามมติของคณะกรรมการนโยบายยางธรรมชาติหรือกนย.นอกจากนี้นะครับพันเอกสรรเสริญยังเปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์ได้กำหนดการประชุมร่วมกันระหว่างคณะรัฐมนตรีและคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ในวันอังคารที่ สี่ พฤศจิกายนนี้โดยจะมีวาระการพูดคุยถึงการคัดสรรบุคคลที่จะเข้าไปดำรงตำแหน่งในคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญครับ ครับและทั้งหมดนี้คือความเคลื่อนไหวในการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้ครับณปกรณ์ชื่นตาถ่ายภาพนำพลยินสาทีมข่าว ไอ เอ็น เอ็น รายงานจากทำเนียบรัฐบาลครับ